กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ไอจอนอ่ะ
อุ้ย
จอน
กูมีถ้าเรียก
ไม่เหลือ
บอกชื่อไม่คุ้นงอมอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
อุ้ย
เลดี้
เอ้าทำไมโอนนะเอ้าโอนธนาคารออมสินก็ได้เหรอ
มาต่อเลย
ของครับ
ครับ
อุ้ยขอบคุณครับพี่ออม ไม่ใช่ ผมมาตั้งเป็นสกสิกร แต่เงินเข้าในธนาคารออมสิน ผมก็เลยอ่ะงงว่าเอ้าใครอ่ะ MR ผู้ชายไง
ขอโทษพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอ้ยอย่าชุบบนรถนะพวกเรา
ไอ้เหี้ยตอนแรกจะโกรธแล้วตอนแรกอะเลสตีไปเลสตีไปเลสตีไป
บอลยิ้มอะไรครับบอล
<laughs> รั่วเลยครับผมเสร็จให้เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยอะไรวะผมไม่ได้โยน อันนี้จริงๆผมไม่ได้โยนสารสัญญาพูดจริง ไม่ได้โยน อันนี้ไม่ได้โยน
ปิดตัวชู
พูดจริงๆผมไม่ได้โยน ไอ้เหี้ย
ของพี่เอลีนพี่ออมแล้วก็อีก5 บาทครับจากพี่แมนรังสิตทั้งสองคนนะครับผมเอ้ยจากพี่แมนรังสิตนะครับผมสองคนเลย
กูจะตายเลส
ไป
เฮ้ยทำไมผมตีหัวเขาไม่แตกอ่ะ เอ้าอะไรกลัวนะแล้วก็ว่ากูโยนอีก <laughs> ลุงโบก็ตายอีกเอ้าอะไรวะ
เลสกันผมพี่ชาย สวย สวย
จุบเขาเลยเดี๋ยวไปงานเอง
ไม่ใช่ไม่ได้อะไรเลย
อุ้ยเสียงผู้หญิงหัวสีเขียวน่ารักจังวะไอ้เหี้ย
เอออย่างโหดอะทิกใหม่ใส่บอสและอีโมด้วย
เคลียร์ดิเคลียร์ดิเขาแทงกูแล้วขำเนี่ย
ได้เหรอ
เออลองแกล้งคุย
ก็เคลียร์แล้วพี่เลสต้องเคลียร์แล้วพี่เลสเขาแทงแล้วเขาแทงบอสแล้วขำด้วย
เออเนี่ยมึงเช็คบัตรดิไอเลสมึงเช็คบัตรดิ
ได้เดี๋ยวปิดให้แล้ว
เลส เช็คบัตรดิ
ฮัลโหลครับ
เช็คนะให้บอสเช็คนะ
เมื่อกี้คนไหนแบบ แทงแล้วก็อีโม บอสผมแล้วหัวเราะอะครับ
อันนี้เห็นผม
หนูเห็นพี่ไว
ตัวตลกเหรอครับหรือว่ายังไงครับ คืออะไรครับเนี่ย
อะไรนะ
ชื่ออะไรครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
เอลิสครับ
เอลิส
เห็น
อันนี้มีแฟนนะครับ
ไม่พอ
เอา น้องผมถามเนี่ยครับ
ไม่บอกครับ
ยังไม่บอกเพราะว่าไม่บอกก็น่าจะรู้นะ
น้องผมโกรธนะครับ น้องผมโกรธเนี่ยครับ มาหัวเราะใส่ผมเนี่ยน้องผม
เกิดอะไรอ้าว
ใช่
ไม่หนูขำเพราะมันแบบมันน่ารักไง โวยวายน่ารักดี
เอางี้เลสว่าไงอะเลสโอเคไหมอะ
ก็ให้รอบหนึ่งครับ ให้รอบหนึ่ง ปล่อยให้รอบหนึ่ง มีครั้งต่อไปต้องกดบัตรนะครับเคลียร์ไหม
โอเค
เคลียร์ครับ
อันนี้มังกรแดงเลดี้เหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ใช่
ดีครับดีดีดี
เห็นสาวๆแล้วอ่อยเลยนะครับ บอสโสด
มังกรแดงเรื่อง
ขอบคุณครับ
ไปบ้านหัวใจดีกว่าไหม
ครับ20
เอาไงพี่เลี้ยว
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวกูไปเอาแล้วนะ
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ